ดำ
ช่วงนี้
ใช่
เป็นพร้อมกันเลยแล้วก็หาย
ป๊าป๊า ต้องบอกที่บ้านให้ทามอยเจอไรเซอร์ดูสิลูกหมอเป็นเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
เยอะค่ะ
เยอะ
ที่บ้านยุงเยอะมากเลยใช่ไหมช่วงหน้าฝนมานี่
เต็มไปหมดเลย เยอะอยู่ครับ คุณตาไม่ยอมพ่นยา
กลัวไงกลัวสารเคมีใส่หลาน
กลัวสารเคมี ครับ
มันเยอะไปหน่อยเดี๋ยวหมอให้
อืม
TA ไปทาดีกว่า อันนี้ก็ใช่เหรอคุณพ่อ
ครับใช่ น่าจะชุดสุดท้ายแล้วครับ
มันก็จะเกิดใหม่ได้นะถ้าเราไม่พ่นยากันยุงเราอาจจะทายากันยุงให้เขาอะ
ไม่ เหมือนไม่ขึ้นนะครับคุณหมอกัดแล้วก็จะแดงแล้วก็หายไปแค่นี้
โอเคแต่อันนี้ reaction เยอะพอสมควร
ครับอันนี้น่าจะเป็น
โอ้ยเปลี่ยนเป็น clobetasol ดีไหมเนี่ยมันหนามากเลย
ผิว sensitive มาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวหมอให้อีกหลอดนึงค่ะมันเป็นหลอดสีเขียวทาเฉพาะตำแหน่งที่มันเป็นแบบหนาๆแบบนี้คุณพ่อ
ครับ
นี่อย่างนี้นะ แล้วก็บอกคุณตาคุณยายเพื่อนเวลาอาบน้ำนะคะให้ทามอยเจอไรเซอร์ชุ่มชื้นนะคะโบกทั้งขาเลย แล้วก็ตามด้วยยาที่หมอให้ทา
อืม
ก่อนก่อนหรือหลังค่ะ
หลังค่ะ
หลัง
หลัง
ก็คือเราอาบน้ำเสร็จเราทาครีมชุ่มชื้นก่อนเลย
ประมาณ
ค่ะ
ให้มันเป็น routine ในชีวิตเลยค่ะต้องทาทั้งเช้าทั้งเย็นเนาะแล้วก็ตัวที่มัน คุณคุยแบบเนี้ยค่ะหนาๆแบบเนี้ยค่ะให้ทายาที่หมอให้ไป เป็นผิวบอบบางมากดูสิ
ครับ
ดีนะไม่โดนตรงหน้า เดี๋ยวไม่หล่อ ตอนนี้อ๋อ แถวที่รพสตคงไม่มีฟูใช่ไหม น่าจะไม่มีหรอกฉีดที่หมอจะได้ให้เนาะ
อืมค่ะ
โอเค
มีแต่ของผู้ใหญ่ เขาว่างั้น
เขาห่วงมั้ง
ครับ
อ๋อ
จริงๆมันคืออันเดียวกันแบบว่า
อันเดียวกันนะครับหมอ ครับ
สมัยโบราณเลยสัก10 ปีที่แล้วเราจะเรียกว่า เขายังไม่มีงานวิจัยในการรองรับเขาก็จะเรียกว่าเด็กเนี่ยควรฉีดครึ่งหนึ่งของผู้ใหญ่แต่เป็นวัคซีนอันเดียวกันแต่ฉีด
ครับ
อ๋อ
แค่ครึ่งเข็ม แต่ปัจจุบันนี้บอกเลยโดสเดียวกันหลัง6 เดือนมาเด็กฉีดโดสเดียวกับผู้ใหญ่เลย
อืมเท่ากันครับหมอ
ถูกต้องค่ะฉีดเท่ากันทั้งหมดเลยเนาะ
อืม
ตอนนี้จะ9 เดือนแล้วปรบมือไหม
ยังไม่ปบ
ยัง <laughs> แล้วหยิบของสองอันมาอย่างนี้มีไหม
ไม่ปบเอง
ไม่เห็น
มีบ้างครับมีแบบ
อ๋อ
จับมากระแทกอะไรเงี้ย
มันชนกัน
นั่นแหละคือถ้าไม่ปรบมือแปะแปะเนี่ยใน9
แต่ไม่ค่อยบ่อย
ถึง 10 เดือนนะคะก็ต้องมีหยิบของสองอัน
ครับ
ทำเองอะมองซ้ายมองขวาแล้วก็ปรบไปด้วยตัวเองแบบนั้น
อืม
อืม
แต่ว่าตบโต๊ะน่าจะทำตบของเล่น
ทำตลอด
ตาม
อ๋อโอเค
ค่ะ
ไม่บ่อย
บ่นไหม ปะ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 
ไม่ค่อยบ่นครับแต่อย่างเงี้ย
มีไหม กัดปากอย่างนี้
ช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้กัดปากเป็น2 อาทิตย์แล้ว
ไม่เป็นไร คือกำลังเหมือนแบบ ว่างไงเล่นกับตัวเองอยู่แบบนั้นนะอันนั้นอะ
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไร
นึกว่าฟันจะขึ้น
อ๋อนี่ไง
ครับ
กัดจริงจังมากเลย พ่อเคยถามย่าไหมว่าตัวพ่อเองอะพูดเร็วไหม หรือว่าแบบ2 ขวบค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืมยังไม่ได้ถาม ครับ
พ่ออาจจะแอบไปถามย่าหน่อยว่าตอนเด็กๆตัวพ่อเองอะพูดช้าไหม
ครับ
ถ้าประวัติ delay speech ก็คือคุณพ่อพูดช้าเด็กผู้ชายก็มีโอกาสที่เขาจะ
อืม
ปากหนักเหมือนกันก็คือพอถึงปีครึ่งอาจจะรู้เรื่องหมดแต่ไม่พูดสักทีอันนี้ต้องรอดูอีกทีนึงแต่ถ้าพ่อพูดเร็วเขาควรจะเป็นปกติของเขาเลยเช่นพอเข้า10
ครับ
เดือนปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมมมมมแบบขอกินได้อะ
ยากเหมือนกันนะครับผม
มันต้องกระตุ้นพ่อมันต้องกระตุ้นต้องบอกที่บ้านคนช่วยเลี้ยงของเราอะว่าเวลาป้อนข้าวเราก็มัมมัมลูกมัมมัมอ้าปากกว้างๆพูดช้าๆหรือไม่ก็สอนอะไรสักอย่างอะจะเอ๊ะเอ๊ะให้เขาเอ๊ะ
อือฮึ
เอ๊ะตาม
ครับ
ประมาณนั้น คือต้องขยันคุยอะพูดง่ายๆแต่ถ้าเรามีประวัติอย่างหนึ่งว่าพ่อพูดช้าก็ต้อง
อืม
อืม
รอดูมาลุ้นว่าอารันเองจะพูดช้าเหมือนพ่อหรือเปล่า แต่คาดว่าเด็กผู้หญิงอะหมายถึงผู้หญิงจะพูดเร็วกว่าโดยส่วนมากอะนะต้องถามคุณยายอีกทีนึงว่าหนูพูดช้าด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าเขาอาจจะเป็นเด็กที่ขรึมๆหน่อยนึงนะ โอเครู้แล้วว่าดูดปากเป็นโอเค ดูดทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
ก็กระตุ้นนิดนึงตบมือแปะแปะหรือเปิดเพลงให้ฟังเนี่ยค่ะเกาะยืนได้ไหมตอนนี้
ยืนได้คล่องเลยครับ
เกาะยืนเองเนาะหมายถึงนั่งอยู่แล้วลุกขึ้นมาเกาะยืนโอเคมีเกาะเดินไหมทีนี้จับเกาะเดิน
ครับ ใช่ มี มีครับ
โอเค
ปีนออกจากคอกเอง
เพราะว่าจะไปเอาของเล่นอย่างอื่นก็เกาะไป
ต้องระวังเพราะว่าพอเกือบ10 เดือนเนี่ยหลายบ้านคือปีนออกจากคอกเสร็จแล้วตกด้านนอกเพราะฉะนั้นที่คอกอะนอกคอกก็ต้องนิ่งด้วย
ครับ
เพราะว่าเขาตกเสร็จใกล้ๆนั่นแหละเขาถึงจะเจ็บแต่พอผ่านไปเดี๋ยวเขาก็คลานของเขาไปเอง
เคยตกมาหมอแล้วก็รู้ละไม่ยอมออก
ไม่ออกมาเลย
กระโปรงอ๋อ
มาครับ
โอเคเจ็บและจำใช่
รู้แล้ว
เมื่อเดือนที่
จำ
ไหมเรา
แล้ว
เก่งมาก
จำได้ละ แล้วก็พยายามหาวิธีแบบออกมาแบบไม่เจ็บ
อ๋อโอเค แสบอยู่นะนี่เราเนี่ยนะ ตัวหลอดเขียวที่หมอจะให้ไปทาขาเนี่ยไม่ต้องทาหน้านะคะ ใช้แค่ body อย่างเดียวตามตัวอย่างนี้ได้
อืม แล้วตัวนี้นะครับหมอตัวแก้มเนี่ย
TA ที่เคยให้ไปอะใช้ได้หลอดเหลืองไม่รู้เหลือหรือเปล่า
อ๋อรอเรือเรืออยู่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องทาครีมตรงหน้าด้วยนะคะทามอยเจอไรเซอร์ตรงหน้าให้ลูกด้วย
ครับ
หมอว่าพอถึงหน้าหนาวต้องระวังว่าผิวจะแห้งเสร็จแล้ว มันอาจจะเป็นเหมือนตะขาบอะ
อื
เป็นแบบ
ม
นั่นแหละเหมือนคนขาแตกอะแม่ต้องบอกคุณตาคุณยายว่า
ค่ะ
ขยันทาครีมให้หน่อยผิวบอบบางมาก ใช่ไหมคะ ยิ้มให้หน่อย
ครับ
ยิ้มให้หน่อย
ได้ผิวแม่ครับผม
ยิ้มเก่งไหมอยู่บ้านอะป๊า
ต้องเล่นถึงจะยิ้ม
ต้องเล่นสักต้องเล่นจนเหนื่อยเลยใช่ไหม
ไม่ถึงเหนื่อยครับแค่หอมตรงคออะไรมันก็
อ๋อแล้วก็หัวเราะแล้วก็ยิ้มโอเค
หัวเราะครับ
กับหมอเนี่ยเห็นรอยยิ้มเขาน้อยมากเลยพ่อ มาครับ9 โล 5เนี่ยน้ำหนักดีงาม
อืม
ที่มาที่ไข้หวัดใหญ่
ในเวลาบาดเจ็บแล้ว
ชุดหล่อมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย
จับเลยค่ะ
อื
เอามา
ม
โอ้ย คุณคะ ดึงกางเกงก่อนนะคะ ใส่ชุดหล่อมา
นะครับ
อะไรเล่นไหมลูก ถึงไหม
อืม
ป๊าป๊าเอาเป็ดมากดให้หน่อยได้ไหมคะ
เป็ดเป็ด
เผื่อจะดู
กูจะโดดใส่นะ
อ๋อเอาเขา
ที่บ้านมีแล้วโดดใส่เลย
จริงวะ
ล็อกแขนล็อกขาไว้
จะไม่ยอมให้มันดิ้น
ตายเป็ดตายอย่างเดียวเลย
คุณคะ
ให้ป้าฉีดก่อนลูก
ต้องถ่วงเวลา
ถ่วงเวลาไปดิ แป๊บนึง มองที่พ่อกดลูกไม่ต้องมองเข็มหรอก เจ็บนิดหน่อยนะลูกนะ
It's okay
ป้าเป็ดสีแดงใช่ไหม เสร็จแล้วลูกเก่งม
เออ
อื
ากเก่งมากเสร็จแล้วครับลูก
มใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
โอเค
โอเค
ใส่กางเกงกัน
ปุบจับครับปุบจับ
ร้องสองแวกมา
โอ้กางเกงก็แน่นนะเนี่ย
<laughs>
ไม่อยากรอ
เป็นการว่าต้องซื้อใหม่แล้วค่ะ
ไม่อยากรอ
เอวแน่นนะ
เอ้ ย
โอเคค่ะเดือนหน้าเจอกันค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค
ขอบคุณครับ
ะ
รับลูก ลืมถามฟันขึ้นยังคะ
ขึ้นแล้วค่ะสี่สี่
ขึ้นแล้วครับ
1 ขวบค่อยป้ายฟลูออไรด์แล้วกันนะคะปกติเราป้ายฟรีอยู่แล้ว
อ๋อจริง
แต่การ
ไป
โรงพยาบาลก็ป้ายให้เหมือน
ที่
เคลือบฟัน
กัน
อ๋อทำให้แล้วใช่ไหมอ๋อโอเคได้ค่ะเรียบร้อยถ้างั้นอย่าลืมแปรงฟันทุกวันด้วยยาสีฟันนะคะ
ครับ
อ๋อได้ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค
ขอบคุณครับขอบ่
สวัสดี
ะ
คุณครับ
ดึงดึงดึง ดึงดึง
อืม
ยี่